สวัสดีฮะพบกับยาสกาเล็ตวากิครั้งนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม Overwatch อีกแล้วเนาะ แล้ววันนี้ยะก็มาทำ challenge ให้เพื่อนขอกันเข้ามานะ ครั้งนี้ยะก็เลือกของคุณบีบอนซ่ามากำหนด challenge ให้ ซึ่ง challenge มีอยู่ว่าให้เล่นตัว D.Va ใช้ ulti ระเบิดให้ได้ 2 ครั้งขึ้นไป ในการระเบิดนั้นศัตรูต้องตาย 2 ตัวขึ้นไปด้วยนะคุณผู้ชม แล้วก็ห้ามเก็บ heal เกิน 5 ครั้ง แต่เพื่อนสามารถ heal ได้ปกติเลยเนาะ challenge นี้ก็ดูเหมือนจะไม่ยากเนาะคุณผู้ชมก็ดูเหมือนจะแบบปกติอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบก็น่าจะง่ายอยู่นะ แต่ว่ามันยากตรงที่ว่า ulti ของ D.Va เนี่ย มันหลบง่ายมากเลยคุณผู้ชมแค่หลบแบบหลังแบบ อาคารนิดนึงเนี่ยก็หลบได้แล้ว ulti D.Va แล้วก็มันกว่าจะระเบิดมันนานมากอ่ะ โอเคคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าว่าครั้งนี้จะทำ challenge สำเร็จหรือเปล่าเนาะไปกันเลย let's go
Okay.
โอเคคุณผู้ชมแล้วก็มากันในเกมเรียบร้อยแล้วอยู่ในด่านฮานามุระเหมือนจะถูกตกแต่งด้วยแบบเทศกาลวันคริสต์มาสด้วยไหมเนี่ย เอาเลือกตัว D.Va เลย โอเค มา เธอพร้อมแล้วเนี่ย ดูหน้าเธอสิโคตรเซ็งอะ <laughs> หน้าตาแบบเซ็งว่าแบบพามาทำอะไรที่นี่อะไรประมาณนั้นนะคุณผู้ชม <laughs> ดีว่านี่คือทำแต่เธอต้องทำหน้าเซ็งวะ เนาะเนี่ยดูสิแบบจะอมยิ้มแบบเล็กๆมุมปากคุณผู้ชมแต่หน้าตาเธอมันดูเซ็งอะเหมือนแบบ พามาทำไมนะพามาลบทำไมวะอะไรเงี้ยโอเคเรามาทำภารกิจครั้งนี้สำเร็จกันดีกว่าเนาะ ดูเหมือนจะไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปด้วย ระเบิด2ครั้งโดย ulti 2ครั้งใช่ไหมแล้วก็ ฆ่าได้แต่ละครั้งให้ได้2ตัวขึ้นไปเนาะ แต่มันยากตรงที่ว่า ulti ของดีว่ามันหลบง่ายคุณผู้ชม คือมันหลบแบบ หลังเสาอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลบได้แล้วอะ แล้วก็กว่าจะระเบิดใช่ไหมก็ใช้เวลานานพอสมควรเนาะ เป็นเทศกาลคริสต์มาสจริงๆด้วยมีหิมะความรู้สึกมันเหมือนหนาวจริงมากเลยคุณผู้ชมดูบรรยากาศสิ เนาะ ดูว่าแบบเขาทำดีนะแบบ มีรอยหิมะอะไรเงี้ยดูหนาวจริงอะเดี๋ยวเราแปะสเปรย์ก่อนนี่เป็นไงล่ะ สวยงาม love D.Va เนาะไป ทีมเราก็ มี heal เมอร์ซี่แล้วก็ลูซิโอ sniper 2ตัวเลย damage ก็เป็นโซเยอร์76เนาะไป พร้อมแล้วมีเราเป็นแท้งตัวเดียว เขาไม่กำหนดนะว่าเราจะชนะหรือแพ้เนาะคุณผู้ชม นี่อีหอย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  กลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะเลือดฉันตั้ง600มา อีบ้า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 นี่ กลัวเหรอกลัวเหรอกลัวที่ไหนล่ะอุ้ยต้องกลัวแล้วคุณผู้ชม ต้องกลัวแล้วโอ้ยต้องกลัวแล้วอุ้ยอุ้ยแต่ยิงได้ยิงได้อยู่มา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  เอ้ามันไม่โผล่หัวออกมา นี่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 ยิงไปก่อนยิงไปก่อน อุ้ยประเดิมเลยคุณผู้ชม3ตัว โอเคมาเข้าเลยไหมมันตายเป็นแสนตัวแล้วมั้งเนี่ยเข้าเลยนี่เก๋ไก่สไลเดอร์มาก ไม่รู้จะรีบไปไหนนะคุณผู้ชม มา เดี๋ยวจานสีไม่ได้2รอบนะจ๊ะ เร็วไปอย่างเงี้ยเร็วเกินไปอ่ะมา อยากทำภารกิจครั้งนี้สำเร็จให้ได้นะเนี่ยเพราะว่ายาพลาดมาเยอะมากเลย โอเค เฮ้ยมันมาละ เฮ้ยฆ่าได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ โอ้ยโดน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  นี่ เป็นไงขอบคุณที่อยู่ให้ โอ้ยอีกฝั่งหนึ่งแบบ เร็วมากคุณผู้ชมอีกฝั่งหนึ่งแบบ ไม่กันเลยอ่ะไม่ค่อยกันกันเลยไปบุกเกินอ่ะตายกันหมดเลยเนี่ย ยิงไปยิงไป อันตีมาแล้วเนี่ย ไปเก็บฮิวก่อนอุ้ยอุ้ยโดน คุณผู้ชมร่างเราแหลกไปแล้วอ่ะ อยากคิดว่าฉันสู้ไม่ได้นะ นี่เป็นไงล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยว่าแล้ว ขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อย ขึ้นยาน มา เดี๋ยวนะหาจังหวะดีๆกัน
Don't worry, I got this.
เอาไงดีอ่ะ เป็นไงตายไหมตายไหม ปัง2ตัว double kill เป็นไงล่ะ ได้อยู่คุณผู้ชม1รอบแล้วนะเหลืออีก1รอบใช่ไหม ทำไมมันยิงแต่เราวะ sniper อ่ะอี sniper อ่ะ หาเรื่องหาเรื่องอะ มา ทีมเราบุกกันเร็วมากคุณผู้ชม ไม่รู้จะทันหรือเปล่าอ่ะ ulti รอบที่2อ่ะ โอเคโอเคมายิงก่อนยิงก่อน โอ้ย จะตายแล้วจะตายแล้ว เอาฮิวก่อนเอาฮิวก่อน เก็บรอบแรกแล้วคุณผู้ชม โอ้ยโดนลุมอ่ะอ้อย เราต้องสู้เราต้องสู้ โอ้ยติดโอ้ย หน้าขมำอ่ะคุณผู้ชม โอ้ยได้12ตัวเนี่ย แต่เราผ่านแล้ว1ครั้งนะ1อย่างเราผ่านละ อีก1ครั้ง อันติให้ได้อีก1ครั้งแล้วก็ค่ายได้2ตัวแล้วเราน่าจะได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมในการอันติเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยื้อนานๆหน่อยก็ น่าจะทัน2รอบอะ มันแข็งกันจังเลยอ่ะ เรารอทีมก่อนไหม อ่ะเก็บรอบที่2ครับคุณผู้ชม บุกเลยไหมล่ะ คุณที่ฮิวให้ มา หนีก่อนหนีก่อน อุ้ยโดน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  หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนหลบก่อนหลบก่อน เก็บรอบที่3มา
My servants never die.
โอเคอันติเรามาละ เราเก็บเลือด3ครั้งแล้วคุณผู้ชมเก็บได้แค่5ครั้งใช่ไหม รอจังหวะก่อนรอจังหวะก่อน อะไรเนี่ย โอ้ยโหลดอีกแล้ว อุ้ยโดน เอาใหม่เอาใหม่ คุณผู้ชมแบบเสี่ยงเหมือนกันนะอีกฝ่ายหนึ่งก็แบบเริ่มตึงแล้วอะ ไม่มีจังหวะให้เราอันติเลย ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะคุณผู้ชม ตอนแรกดูเหมือนจะง่ายแต่มันก็ <laughs> เริ่มยากอะเริ่มยากอะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ กลัวอันติไปแล้วแป๊กอะแล้วจะเสียโอกาสไง อันติตอนนี้แหละ กี่ตัว2ตัว โอเค เรียบร้อยคุณผู้ชมผ่านภารกิจละ
Now show them.
ผ่านภารกิจละ
Check me out. Securing the point.
อุ้ยดีว่านี่มันแบบ มา
Bailing out.
กลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะ ตายเป็นตายอ่ะ ผ่านภารกิจแล้วอ่ะทำไมล่ะ โอ้ย คุณผู้ชมผ่านแล้วเนาะใช่ไหมผ่านแล้วแหละเพราะว่ายะระเบิดแบบเมื่อกี้มันตาย2ตัว ผ่านแล้วแหละ ภารกิจยะสำเร็จแล้วนะตอนนี้ยะก็เหลือแค่ว่ายะจะชนะหรือไม่ชนะแค่นั้นแหละแต่ว่าภารกิจไม่ได้กำหนดว่ายะจะต้องชนะหรือเปล่าไงใช่ไหมล่ะโอเค ไปแต่ว่าเราก็อยากชนะไง ถ้าแบบเราชนะด้วยจะแบบสวยงามมากคุณผู้ชม ชอบหนีเหรอชอบหนีเหรอฮะ
I thought you were going to be a challenge.
นี่ เก็บ4ครั้งละ ไป บุกเลย บุกเลยบุกเลย โอ้ยตาย โดนระเบิด จริงๆทีมเราน่าจะเปลี่ยนเป็น damage ไม่ก็แทงกันเนาะ sniper เยอะเกินไปอ่ะบางที
I'm not a good loser.
ปะ ถ้าเล่นแบบพวกสาย sniper เราไม่แม่นจริงนี่คือแบบ ไร้ค่ามากเลยนะคุณผู้ชม ต้องฝึกกันก่อนอ่ะจริงๆ
Routing power to forward shield.
หรือไม่ก็ต้องมีหนึ่งตัวในทีมก็พอจริงๆมันเยอะไปมันก็ไม่ใช่ว่าจะดี <laughs> ถูกปะ เยอะไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีเนาะ อุ้ยนี่ไงเนี่ย ยิงอุ้ย ระเบิดอ่ะมันเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ย
Time to raise my APM.
เยอะมากคุณผู้ชม คือฝั่งหนึ่งมันมี sniper มันก็ใช้ ulti มองเห็นทะลุอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
D.Va re-engaging.
ปะ ulti ละมาอีกแล้วเนี่ย ฝ่ายหนึ่งก็ ใช้ได้นะ มันเริ่มตึงกันทีหลังอ่ะ
It's high noon.
เหลือเวลา2 นาทีไม่ถึง2 นาที ปะ กี่ตัวกี่ตัว ปัง2 ตัวโอเค ผ่านภารกิจชัวร์ตอนเนี้ยผ่านภารกิจชัวร์ ผ่านภารกิจชัวร์จริงๆ กลัวที่ไหนล่ะหลบก่อนโอ้ย แล้วเก็บอันนี้ก็คือครั้งที่5เนาะโอเค5 ครั้งครบห้ามเก็บอีก ไอ้นี่ตามกูจังเลย ตามกูจังเลยหืตามกูจังกูของขึ้นแล้วนะ เป็นอะไรมากไหม เป็นอะไรมากไหมเฮ้อ นี่พวกนี้มันชอบจิกกับคุณผู้ชมมันจิกกันจังเลยอะ ฆ่าได้19 ตัวแล้วอะคือ perfect มากอะ เป็นแบบ ว่าแล้วไม่น่าเลยอะ <laughs> ไม่น่าตามเลย เหมือนเราจะแพ้คุณผู้ชมแต่ภารกิจเราสำเร็จก็ถือว่ารู้ล่วงเนาะเราฆ่าได้19 ตัวเลยนะ damage 6,000น่ะแทงถือว่าเยอะมากแล้วอ่ะจริงๆ พูดเลย มาอีกแล้วมาอีกเนี่ยอีแม็กคีหาเรื่องอีแม็กคีหาเรื่อง ไม่รู้เลยคุณผู้ชมจะเข้าอ่ะ เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน ระวังรอ sniper มาหลบตรงนี้ โอ้ย โอ้ยโดน เข้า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 จะไม่น่าทันนะคุณผู้ชม ทีมเราเล่นสาย sniper เยอะเกินไป โอเค แพ้ไปนะคุณผู้ชม แต่ภารกิจครั้งนี้ยะสำเร็จนะยะทำสำเร็จเนาะเพราะว่า ulti ได้2ครั้งขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็ ฆ่าได้2ตัวด้วย นี่ไงยะได้ play of the game ด้วย สุดยอด พูดเลยรอบนี้ ตอนไหนอะมาดูซิ ตอนนี้เหรอ นี่ไง ที่อัดรูอะ ปังกี่ตัว น่าจะ3ตัวเลยนะ ไม่แน่ใจ2ตัวแหละ2ตัวนะพี่2ตัว โอเค คุณผู้ชมงั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ถ้าใครอยากส่ง challenge อะไรมาก็สามารถส่งมาใต้คลิปได้เลยเนาะอยากจะเข้าไปอ่านแล้วก็เลือกมาทำในเกมอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย